โอเคนะครับ ในครั้งนี้เราจะมาดูกันต่อนะครับ คราวที่แล้วเราจบกันที่เงื่อนไข 2 เงื่อนไขนะครับ ทีนี้ในกรณีที่มี 2 เงื่อนไขเนี่ยมันอาจจะไม่พอนะครับกับงานบางงาน งานบางงานเราอาจจะต้องการเงื่อนไขมากกว่านี้นะครับ ในกรณีที่มีมากกว่า 2 เงื่อนไขเราจะทำยังไงนะครับคำตอบก็คือเราจะเพิ่ม else if เข้ามา สังเกตนะครับ ถ้ามี เงื่อนไขเดียวจะมี if ถ้ามี 2 เงื่อนไขก็จะมี if กับ else นะครับ แต่ถ้าเกิดมีมากกว่า 2 เงื่อนไขขึ้นไปจะเป็น 2 เงื่อนไข 3 เงื่อนไขโทษทีจะเป็น 3 เงื่อนไข 4 เงื่อนไข 5 เงื่อนไขนะครับ เราจะเพิ่ม else if เข้ามานะครับเราลองมาดู 3 เงื่อนไขก่อน โครงสร้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเงื่อนไขแรกตรงจะทำบรรทัดที่ 6 นี้นะครับ ถ้าเงื่อนไขที่ 2 ตรงจะทำบรรทัดที่ 8 นี้นะครับ ถ้าไม่ตรงกับ 2 เงื่อนไขนี้เลยนะครับ 2 เงื่อนไขบนไม่ตรงก็จะมาทำเงื่อนไขที่ 3 นี้นะครับ สังเกตถ้าเป็น else เนี่ยมันจะไม่ต้องมีการใส่เงื่อนไข เงื่อนไขจะมีการใส่แค่เงื่อนไขที่ 1 กับเงื่อนไขที่ 2 นะครับ ในกรณีที่เป็น 3 เงื่อนไขนะครับ หรือคุณจะสรุปแบบนี้ก็ได้ว่า เงื่อนไขสุดท้ายอ่ะคุณจะมีกี่เงื่อนไขก็ตาม เงื่อนไขสุดท้ายเนี่ยจะไม่มีการ ใส่เงื่อนไขเข้าไปนะครับ มีแค่ else อย่างเดียวนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดู อย่างของเดิมโปรแกรมตัดเกรดอยู่แล้วเนาะเราก็อาจจะต้องการเกรดที่มากขึ้น A กับ F อาจจะไม่พอ อาจจะต้องการ A B F นะครับเราก็มาใส่ตรงนี้ดู A ก็สักเท่าไหร่ดีสมมติเต็ม 10 เต็ม 50 แล้วกัน เต็ม 50 นะครับ 40 ถึง 50 ก็เอา A ไปเลย แต่ถ้าเป็น 30 ถึง 40 ไม่ได้นะครับ เพราะ 40 ได้ A นะครับ 30 ถึง 39 แล้วกัน 30 ถึง 39 ก็จะได้ B นะครับ แต่ถ้าเกิดต่ำกว่า 30 นะครับ 29 28 27 ก็เอา F ไปเลยแล้วกัน ถือว่าเป็น 3 เกรดแบบนี้นะครับ ลองรันดูนะครับ ของคะแนนเป็น 6ออกตัวทีขอปรับคะแนนด้วย สมมุติเราสอบได้ 40สอบได้ 40 ดูสิครับว่าเขาจะปริ้นเกรดอะไรมาให้เรา เป็น A นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากให้เป็น B ออกมาล่ะ ก็ใส่ไปสัก 35 ก็ได้ ใส่อยู่ในช่วง 30 ถึง 39 นะครับ เป็น B แล้ว ถ้าเกิดให้ต้องการให้เป็น F นะครับ F ก็ต้องคะแนนนี้เลย 20 ก็จะเป็น F นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ กำหนดนะครับกำหนด แบบมากกว่า 2 เงื่อนไขนะครับ สรุปอีกรอบนึงนะครับ ในกรณีที่มากกว่า 2 เงื่อนไขเนี่ยเราจะเพิ่ม else if เข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็น 2 เงื่อนไขไม่ว่าจะเป็น 3 4 5 6 7 8 เงื่อนไขเนี่ยก็เพิ่ม else if เข้าไปครับ ในเงื่อนไขชุดหนึ่งมี if 1 อัน มี else 1 อัน แล้วก็มี else if กี่อันก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ เงื่อนไขแรกตรงได้ A เงื่อนไขที่ 2 ตรงจะพิมพ์ B เงื่อนไขที่ 3 ตรงจะพิมพ์ F นะครับ เพราะฉะนั้นเรารันลงมาแล้วเนี่ยหน้าจอเราจะไม่มีทางเป็น A เป็น B เป็น F ออกมา 3 บรรทัดพร้อมกันแบบนี้เป็นไปไม่ได้ครับ จะเป็นได้แค่ A ถ้าไม่ใช่ A ก็ได้มาเป็น B ตัวหนึ่งถ้าไม่ใช่ B ก็ได้เป็น F ตัวหนึ่งนะครับ จะได้แค่ตัวอักษรเดียวเท่านั้นนะครับ จะไม่มีทางออกมา 3 ตัวได้ โอเคนะครับทีนี้ แล้วถ้าเกิด ต้องการมากกว่านี้ล่ะ อันนี้เป็น 3 เงื่อนไขเนาะอยากได้ 4 เงื่อนไขทำยังไง อยากได้ 4 เงื่อนไขเราก็ทำได้นะครับ แบบนี้เลย A B นี่เป็น C 30 ถึงนี้ก็เป็น 20 แล้วกัน 20 ถึง 29 ได้ 4โอเค เราก็จะมีอยู่ 4 เกรดแล้ว นะครับ ถ้าเราตอนนี้เราทำเราใส่ 20 นะครับดูซิพิมพ์ตัวอักษรแรกออกมา พิมพ์ C ออกมานะครับ เพราะว่า 20 ตัวนี้มันตรงกับเงื่อนไขนี้นะครับพอตรงเงื่อนไขนี้ปุ๊บ C ก็เลยออกมา ตัวอื่นไม่ตรงนะครับ มันก็เลยไม่ทำงานนะครับ ไม่ตรงก็ไม่ทำงาน เหมือนเดิมนะครับลองเปลี่ยนตัวเลขเล่นๆดูก็ได้ เปลี่ยนเป็น 10 ล่ะ ถ้า 10 นะครับก็ได้ F ไป ถ้าเป็น 30 ล่ะ B ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปอีกรอบหนึ่งนะครับ ในเงื่อนไขชุดหนึ่งนะครับคุณจะมี if แค่อันเดียว else แค่อันเดียว แต่ else if คุณมีกี่อันก็ได้นะครับ เพิ่มเติมต่อมานะครับ จริงๆแล้ว บรรทัดคำสั่งที่เป็นจริงเนี่ยจริงคุณใส่มากกว่า1บรรทัดก็ได้นะครับ อย่างเช่น แบบนี้ก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงเป็นยังไง 50 50 ก็คือกลุ่มนี้นะครับ จะทำกลุ่มนี้ ถ้า 50 มันจะตรงกับเงื่อนไขแรก เงื่อนไขแรกคือทำ2บรรทัดนี้ ดูซิว่าจะออกบรรทัด2บรรทัดไหม นี่ออกมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันไปตรงกับเงื่อนไขอื่นล่ะ สมมติไปตรงกับเงื่อนไข นี้นะครับ ได้มาบรรทัดหนึ่ง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในวงเล็บของเงื่อนไขเนี่ยนะครับ วงเล็บของ if หรือ else if หรือ else ตรงนี้ก็ตาม คุณใส่คำสั่งได้มากกว่า1คำสั่งนะครับ หรือดูตัวอย่างอีกอันนึงนะครับ อย่าง CMC แล้วกัน CMC คือเล่น CMC เนาะ สมมติ CMC เรามี4เลขแล้วกัน <coughs> เท่ากับ1เท่ากับ2เท่ากับ3ถ้าเป็นเลข4ก็มาบรรทัดนี้แล้วกันนะครับ CMC ของเราก็ต้องมีคำทำนายเนาะ เอาเป็นอะไรดี ดวงดี ดวงการเงินดีแล้วกัน ดวงการเงินดี ดวงงานดี อันนี้ ดวงความรักดี ดวงความรักดีมากเลยอะ และอันนี้ก็คือ ดวงพอใช้แล้วกันนะครับ ดวงพอใช้ โอเค เรามาเล่นกัน เราจะใส่ได้แค่1 2 3 4นะครับ สมมติเราได้เสียง CMC สมมติเป็นเลข2แล้วกัน เลข2มาปุ๊บ นี่ดวงงานดีนะครับ ตรงไหมครับ สมมติเป็นเลข3ปุ๊บ นี่ความรักดีมาก ถ้าเป็น4ล่ะ ดวงพอใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดใส่มากกว่า4อาจจะเป็น6ดวงก็จะเป็นพอใช้อยู่เพราะคือจริงๆแล้วจะเป็น4 5 6 7เนี่ยมันจะมาอยู่ที่ตรง else หมดเลยนะครับ else จะรับหมดนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดต้องการแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใส่เลขอื่นมากกว่านี้แล้วอยากให้มีการแจ้งเตือนเนี่ยอาจจะมีการต้องปรับโค้ดนิดนึงนะครับอย่างเช่น เราจะเห็นว่าสมมติเรามีแค่4ตัวเลข แต่จะเห็นว่าผู้ใช้3ถ้าเกิดผู้ใช้ว่าใส่5กับ6มาตรงนี้นะครับ มีการเปลี่ยนไป5 6เนี่ยมันก็ยังเป็นดวงพอใช้เหมือนเดิม ถ้าเราอยากให้บอกว่าเนี่ย เลขเกินเนี้ยมามันไม่ใช่แล้วนะ คุณใส่ผิดนะ อะไรประมาณนี้เราต้องกลั่นกรองนิดนึงนะครับ โดยการมี ขอลบคอมเมนต์ละกันมันยาวไปนะครับไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้ด้วย สมมติเรามีอยู่แค่4เลขนะครับถ้าเป็นเลขอื่นเนี่ยเราอาจจะบอกว่า ปรับนิดนึง ย่อนิดนึงนะครับได้เห็นครบๆเห็นครบแล้วเนาะ ทีนี้ถ้าเกิด ตัวไทยอาจจะพิมพ์เพี้ยนๆหน่อยนะครับถ้าเกิด มันไม่ตรงมีการใส่มากกว่า4เนี่ยเราก็จะให้เขาแจ้งไปแบบนี้นะครับอันนี้เป็นการดักตัวเลขที่ใส่มากเกินไปเพราะใน CMC ของเราตอนนี้มีอยู่แค่4ตัวนะครับมี1ถึง4เท่านั้นลองรันดู ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับใส่ตัวเลขถึง4เท่านั้นเพราะเราใส่6อยู่นะครับเราใส่4ล่ะ ดูพอใช้ เราใส่10ล่ะ ก็จะฟ้องมานะครับ ถ้าเราใส่2ดวงงานดีประมาณนี้นะครับโอเคนะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับเงื่อนไขตั้งแต่2เงื่อนไขขึ้นไปนะครับเราจะใช้ elif ในการช่วยในการเพิ่มเงื่อนไขนะครับเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไข elif ก็ขอจบประมาณนี้นะครับ